พระสุปฏิปันโนสยาม เล่มหนึ่ง โดยรักพงษ์ แซ่โซ ตอนที่ห้า ในตอนที่แล้วก็ได้อ่านมาถึงพระธรรมเทศนาที่ท่าน พระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์ สิริจันโทได้แสดงไว้ หัวข้อบัณฑิตลักษณกถา เราก็มาฟังต่อกันค่ะ ร่างกายเป็นตัวสภาวะธรรม ความแต่งเป็นคุณของสภาวะธรรมนั้น จึงเรียกว่าคุณธรรม ส่วนคุณธรรมนั้นมีทั้งชั่วและดี คือกุศลอกุศล ตลอดถึงโลกิยกุศลและโลกุตตรกุศล จะต้องมาแสดงให้ปรากฏ ที่สภาวะธรรม คือสกลกายนี้ พึงรู้ไว้ว่าร่างกายนี้เป็นธรรม แต่จะรู้ว่าเป็นธรรมประเภทไร ต้องรู้ด้วยคุณธรรมเป็นเครื่องแสดง ในสัปปุริสลักษณะ ท่านจึงแสดงไว้ว่า ธรรมัญญูผู้รู้ธรรม ก็คือรู้ตนเป็นธรรม อัตถัญญูรู้เนื้อความ คือรู้คุณของธรรม ที่เรียกกันว่าคุณธรรม มีมากถึง แปดหมื่นสี่พัน จะแสดงไว้พอเข้าใจความ ศีลสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติมรรคผลนิพพานเป็นต้น เป็นคุณธรรม บรรดาคุณธรรมนั้นๆเราเข้าใจ เรารู้ลักษณะของคุณธรรมนั้นๆ ชื่อว่าอัตถัญญูผู้รู้เนื้อความ อัตตัญญูผู้รู้ตนนั้น หมายผู้รู้ธรรมเป็นตน รู้ตนเป็นธรรม ที่ว่ารู้ธรรมเป็นตนนั้นคือรู้ว่าสกลกายนี้แหละเป็นธรรม คือสภาวะธรรม ที่ว่ารู้ตนเป็นธรรมนั้น คือรู้คุณของธรรม รู้ว่าตัวของเราเป็นศีล เป็นสมาธิ เป็นปัญญา เป็นวิชชา เป็นวิมุตติ เป็นมรรค เป็นผล เป็นนิพพาน รู้อย่างนี้ชื่อว่า อัตตัญญูรู้ตน คือรู้ว่าตนของเรา เดี๋ยวนี้ เป็นธรรมประเภทนี้ประเภทนี้ ความรู้ตนนี้แหละชื่อว่าวิชชา ถ้าไม่รู้ตนเช่นนั้นเป็นอวิชชา เมื่อรู้ตนว่าเป็นธรรมประเภทใด ก็ชื่อว่าได้ธรรมประเภทนั้นไว้เป็นที่พึ่ง เป็นคนไม่ลังเล มีตนเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ถ้าตกอยู่ในอำนาจของอวิชชาแล้ว จะหาที่พึ่งไม่ได้ มองดูอะไรก็เป็นของไม่เที่ยงไปหมด มองดูอะไรก็เป็นทุกข์ไปหมด มองดูอะไรก็เป็นอนัตตาไปหมด เลยเห็นเป็นของศูนย์ กลายเป็นอนัตตาศูนย์ไป ของที่มีอยู่คือสกลกายนี้ ก็เลยเสกให้มันศูนย์ไปซ้ำ ทีนี้คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณทาน คุณศีล คุณภาวนา ก็ขาดลอยหมด เป็นเรือไม่มีแจว ไม่มีพาย เป็นคนหมดที่พึ่งที่หวัง กลายเป็นนิพพานอวิชชา นิพพานอนัตตาไป เป็นนิพพานของคนยากคนจน ชาตินี้ก็จน ตายไปก็ไปจนอีก นิพพานของพระพุทธเจ้า เป็นนิพพานมั่งมี ต้องบริบูรณ์ไปด้วยพระบารมี มีทานศีลเป็นต้น มีอริยทรัพย์เจ็ด มีศรัทธาเป็นต้น มีโพธิปักขิยธรรม มีสติปัฏฐานเป็นต้น อริยทรัพย์ภายในบริบูรณ์ ทรัพย์ภายนอกก็ล้นเหลือ บุคคลผู้บริบูรณ์เช่นนั้น จึงไปนิพพานของพระพุทธเจ้าได้ พวกคนจนไปไม่ได้เลย ให้ดูความมั่งมีของพระพุทธเจ้าและพระสาวกเป็นตัวอย่าง เห็นใครบ้างเป็นคนจน ล้วนแต่เป็นผู้ตั้งอยู่ในภูมิ มหาลาโภ มหาโภโค มหายโส มหาปริวาโรทั้งนั้น จึงเป็นพระนิพพานน่ายินดีจะไป ลาภยศสรรเสริญความสุข เป็นของพระอริยเจ้า เป็นแต่ท่านเป็นผู้ไม่ติด ท่านไม่ให้โลกธรรมมาท่วมทับท่านได้ ท่านเป็นผู้ที่อยู่เหนือโลกธรรม สบายใจ ถ้าผู้ใดชอบใจนิพพานของพระพุทธเจ้า เป็นนิพพานมั่งมี อย่าพากันหมิ่นประมาท ทาน ศีล ภาวนา เพียรบำรุงจรณธรรม มีโพธิปักขิยธรรมเป็นต้น ให้บริบูรณ์ เพียงแต่เดินทางถูก เท่านี้ ได้ความสุขสบายเสียแล้ว ถ้าได้สำเร็จพระนิพพาน จะมีความสุขสักเพียงไร ข้อนั้นจะพึงวินิจฉัยได้ ด้วยมรรคปฏิปทา คือผู้ดำเนินในอริยมรรค จะได้เห็นความสุขด้วยตน มรรคเป็นแต่ทางปฏิบัติ ยังได้รับผลความสุขถึงเพียงนี้ คาดความสุขในพระนิพพานได้ การที่แสดงมานี้มีประสงค์จะให้รู้ตนเป็นข้อสำคัญ ผู้รู้ตนรักตน ฝึกหัดตน ให้ทรงไว้ซึ่งคุณธรรมชั้นสูง ตลอดถึงนิพพานธรรม ชื่อว่าเป็นยอดแห่งบัณฑิต ผู้ใดต้องการเป็นบัณฑิต พึงมนสิการทำให้สำเร็จประโยชน์ของตนเทอญ ต่อไปเป็นปกิณกะธรรม คัดสาระธรรมบางส่วนจากธรรมเทศนาบทต่างๆของท่านเจ้าคุณอุบาลี และได้แสดงชื่อบทกำกับไว้ด้วยแล้ว สุขโต ศีลนั้นอย่าเห็นว่าเป็นของต่ำ แม้จะเป็นของต่ำก็เป็นของที่รักษายาก เพราะการรักษาศีลนั้นต้องรักษาใจ ที่จะให้ศีลบริสุทธิ์ก็ต้องรักษาใจให้บริสุทธิ์สะอาด ปราศจากราคะโทสะโมหะเป็นต้น ถ้ามีขึ้นเมื่อใด ศีลก็ไม่บริสุทธิ์เมื่อนั้น การที่รักษาให้บริสุทธิ์นั้นต้องหาอุบาย คือสดับธรรมเป็นต้น เมื่อธรรมไม่เป็นที่สัปปายะ ก็จงหลีกออก หาที่วิเวก เจริญสมถะและวิปัสสนา ศีลจึงจะบริสุทธิ์ได้ ธรรมดาของใจนั้นย่อมมีอารมณ์ห้า คือรูปเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ เป็นที่อยู่ เมื่อจะไม่ให้ใจอยู่กับอารมณ์ห้าอย่างนี้ก็เป็นของยาก ประหนึ่งปลาที่อยู่ในน้ำ ซึ่งเป็นที่อยู่ เมื่อขึ้นมาพ้นน้ำ ปลานั้นก็ย่อมดิ้นรนกระเสือกกระสนไปฉันใด ส่วนใจที่จะไม่ให้ติดกับอารมณ์ ก็เป็นของยากฉันนั้น ดังบุรุษ ซึ่งจูงโคหรือกระบือไป ในระหว่างทางของต้นข้าว ซึ่งกำลังงอกงามแล้ว จะระวังไม่ให้โคหรือกระบือ หยุดกินต้นข้าวนั้น เป็นของยาก ดังเช่นใจจะไม่ติดกับอารมณ์ เช่นนั้น เพราะเหตุนั้นจึงต้องรู้ว่า ใจนี้เป็นสังขาร เป็นของปรุงแต่งได้ ธรรมชาติส่วนใดที่เป็นวิสังขาร ก็ปรุงแต่งไม่ได้ ปรุงแต่งได้แต่ในส่วนที่เป็นสังขาร เพราะเป็นของปรุงแต่งได้เช่นนี้ บุคคลจึงมีต่างกัน บางจำพวกเป็นปุถุชน บางจำพวกเป็นสัตบุรุษ บางจำพวกเป็นพระโสดา บางจำพวกเป็นพระสกทาคา บางจำพวกเป็นพระอนาคา บางจำพวกเป็นพระอรหันต์ เพราะเป็นของปรุงแต่งได้ จึงต่างกันดังนี้ เพราะเหตุนั้นจึงควรน้อมใจเข้าสู่ธรรม น้อมธรรมมาสู่ใจ จึงจะถึงพระคุณที่ได้พรรณนามาแล้วโดยลำดับ คำที่ว่าไปดีนั้น ไม่ใช่ว่าตายแล้วไปพระนิพพานจึงว่าดี ไม่ใช่เช่นนั้น ส่วนพระนิพพานนั้นไปดี แต่ไม่ใช่ตายแล้วไป ไปแต่เมื่อยังเป็นๆอยู่ ถ้าตายแล้วจึงไปพระนิพพาน เมื่อตายไปเสียแล้วจะเอาแบบเอาตำราที่ไหนมาให้รู้กันได้ เพราะพระองค์ไปพระนิพพานแต่ยังเป็นๆอยู่ จึงได้รู้ได้เห็นกันต่อๆมาเช่นนี้ ที่ว่าไปแต่ยังเป็นๆอยู่นั้น ไปด้วยอาการอย่างไร ก็ไปด้วยความสิ้นไปแห่งกิเลสนะสิ กิเลสคือราคะโทสะโมหะ ที่เป็นอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด ดังที่ได้อธิบายมาแล้วในบทอรหังและสัมมาสัมพุทโธ หัวข้อโลกวิทู สังขารมีในที่ใด วิสังขารก็มีในที่นั้น เพราะเป็นของติดกันอยู่ด้วยกัน ส่วนใดที่ไม่รู้ก็เป็นสังขาร ที่รู้แล้วคงใช้ตามก็เป็นวิสังขาร เมื่อรู้แจ้งซึ่งโลก เหล่านี้ก็เป็นผู้พ้นโลก ข้ามโลก เหนือโลก เป็นนิพพาน นิพพานนั้นเป็นที่สิ้นไปแห่งความเมา คือมัทธนิมะมัทโน กำจัดเสียซึ่งความเมาในวัย เมาในความไม่มีโรค เมาในชีวิตปี ปาสะวินโย เป็นที่นำไปเสียแห่งความกระหาย อาลยะสมุขโต เป็นที่เพิกขึ้นเสียแห่งความอาลัย ถ้าผู้ใดยังมีความอาลัยอยู่ ก็ยังไม่ได้ชื่อว่านิพพาน วัตตูปัจจะเฉโท หักเสียซึ่งวัตตะ คือกรรมกิเลสวิบาก ตัณหักขโย เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา คือความทะเยอทะยานในอารมณ์นั้นๆ วิราโค เป็นที่สิ้นไปแห่งราคะ นิโรโท เป็นที่ดับสนิท นิพพาน ดับไปโดยไม่เหลือ ดังนี้แล หัวข้อพุทโธ เครื่องเศร้าหมองนั้นก็คือกิเลโส ตัวกิเลส มีโลภโกรธหลง อิจฉาพยาบาทเหล่านี้ อย่างหนึ่งอย่างใดก็ตาม เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมทำใจให้เศร้าหมองขึ้นเวลาใด ก็ชื่อว่าศีลไม่บริสุทธิ์เวลานั้น การที่รักษาศีลนี้ก็ไม่ใช่ของง่าย เพราะต้องรักษาด้วยความประณีต แต่ก็ไม่ยากอะไรเหลือเกินจนเหลือวิสัย ถ้ายากเหลือเกินแล้วจะรักษากันได้หรือ ผู้ที่ท่านรักษาได้ออกถมไป ที่ว่าไม่ใช่ง่ายนั้น เพราะต้องรักษาด้วยความประณีต ไม่ใช่รักษาอย่างศีลอวิชชา ศีลอวิชชานั้นตามๆเข้าไป ไม่รู้ว่าเหตุผลต้นปลาย หรือสุขทุกข์จะเป็นอย่างไร เห็นเขารักษาก็รักษาตามๆเข้าไปก็แล้วกัน การที่ให้รักษาอารมณ์นั้น ก็เพื่อจะอบรมให้ศีลบริสุทธิ์ เมื่อศีลบริสุทธิ์แล้ว จึงจะเป็นเหตุแห่งความสุข สุขที่จะมีมานั้นก็เพราะความที่ฝึกหัดรักษาอารมณ์ เมื่อรักษาไว้ดีแล้ว คุ้นเคยแล้ว อารมณ์ภายนอกที่จะมากระทบ ก็มีความรู้เท่าต่ออารมณ์นั้นๆ ส่วนที่อยู่เฉยๆไม่มีอะไรมากระทบ ก็คงเฉยอยู่เป็นธรรมดา เช่นนี้จะนับว่าดียังไม่ได้ ที่ฝึกหัดอยู่ทุกวันนี้ เพื่อจะป้องกันอารมณ์ที่มากระทบเข้าแล้วก็ไม่เป็นอะไร เพราะมีความรู้เท่าต่ออารมณ์นั้นๆ เช่นนี้จึงจะนับว่าดี และเป็นเหตุแห่งความสุข เพราะศีลบริสุทธิ์ การที่จะฝึกหัดเช่นนี้ ต้องฝึกหัดเสียแต่เมื่อยังดีๆอยู่ ถ้าจะคอยว่าเราเจ็บไข้ลง จึงจะทำอารมณ์ เช่นนี้เป็นอันไม่ไหว เวลาไม่พอเสียแล้ว ไหนทุกขเวทนาจะมารบกวน แล้วจะเอาอะไรมาทำได้ ถ้าเราฝึกหัดของเราอยู่แล้ว เมื่อความเจ็บไข้มาถึงเข้า ก็จะต้องทุกข์ร้อนอะไร เพราะเราเป็นนายทุกข์เสียแล้ว ก็ดูไปกำหนดตามไปเท่านั้น ส่วนทุกข์นั้นก็เป็นไปตามสภาพ ส่วนเราก็กำหนดรู้อยู่ เช่นนี้เท่ากับเราหาทรัพย์ไว้จับจ่าย เมื่อเวลาเจ็บไข้ลง หาไม่ได้ ก็จะได้ใช้ทรัพย์นั้นๆ ถ้าเราไม่หาไว้เสียแต่เวลายังดีอยู่ เจ็บไข้ลงแล้วจะเอาที่ไหนมาใช้ ก็ต้องอดกันเท่านั้นเอง แต่นั่นแหละ การฟังธรรมอันเดียวกัน แต่ความเห็นความเข้าใจของผู้ฟัง ก็ย่อมแตกต่างกัน ดังปัญจวัคคีย์ฟังพระธรรมจักรด้วยกัน ส่วนโกณฑัญญะถือเอาเนื้อความได้ และได้บรรลุอจลศรัทธา ส่วนท่านทั้งสี่ หาได้รับอจลศรัทธาไม่ เพราะความเห็นแตกต่างกัน ดังสมัยทุกวันนี้ ของใกล้ๆ เพียงขันธ์ห้าเท่านี้ ของอยู่ที่ตัวนี้เอง ความเห็นยังแตกต่างกัน ฝ่ายหนึ่งเห็นว่ามีห้าขันธ์ หมายความว่าห้าก้อน คือขันธรูป ขันธเวทนา ขันธสัญญา ขันธสังขาร ขันธวิญญาณ ฝ่ายหนึ่งเห็นว่ามีขันธ์เดียว มีก้อนเดียว ห้า โดยอาการ รูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ไม่ใช่ขันธ์ เป็นอาการของขันธ์ หมายความว่า ก้อนสกลกายนี้แหละ เรียกว่าขันธ์ เอารูปมาใส่เป็นขันธรูป เอานามมาใส่ก็เป็นขันธนามเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้จะถือเอาความจริงในธรรม ย่อมเป็นการลำบากอยู่เอง ตกลงว่าใครจะเห็นไปอย่างไรก็ตาม แต่เราพึงเข้าใจว่า ตัวตนของที่เราอาศัยอยู่นี้ ไม่ใช่อื่น ตัวทุกข์ ทุกขปริญญา ให้กำหนดทุกข์ มีแต่ทุกข์เกิดขึ้น ทุกข์ตั้งอยู่ ทุกข์ดับไป เท่านั้น เราเป็นผู้อาศัยทุกข์ คำที่ว่าเรานั้น หมายสภาพธรรม เมื่อรู้อยู่ว่าทุกข์เป็นพาหนะ เปรียบเหมือนม้า เราอาศัยทุกข์ เปรียบเหมือนคนอาศัยม้า ถ้าคนขี่ม้าก็คงได้ความสุขบ้างนิดหน่อย ถ้าให้ม้าขี่คนก็คงเต็มเข็นอยู่นั่นเอง อีกในหนึ่งที่เราอาศัยทุกข์อยู่ทุกวันนี้ เปรียบเหมือนเรามีบ่าวใช้อยู่คนเดียว สกลกายนี้ที่ว่าเป็นตัวทุกข์ เปรียบเหมือนบ่าว ส่วนเราคือธรรม เป็นผู้รับรู้รับเห็น รับสุข รับทุกข์ รับดี รับชั่ว รับได้ รับเสีย ส่วนตัวไม่มีอะไร ตาหูจมูกปากมือเท้าก็ไม่มี ควรจะตั้งชื่อว่าไอ้ด้วน ต้องอาศัยตาหูจมูกปากมือเท้าของไอ้บ่าว คือไอ้ทุกข์นั่นเอง เปรียบเหมือนเรามีบ่าวคนเดียว และควรจะให้ชื่อว่าไอ้บ่าวแสนงอน เวลาดีใช้ได้สารพัด เวลาไม่ดีอย่าพูดให้ลำบากเสียเลย ใช้อะไรไม่ได้หมด ได้แก่เวลาป่วยไข้ แต่อย่างไรเราต้องง้องอนเขาวันยังค่ำ เพราะมีคนเดียวเท่านั้น และให้พึงเข้าใจว่าเขาเป็นบ่าว อย่าเข้าใจว่าเขาเป็นนาย ก็แบ่งเอาความสุขได้บ้างฉันใด ถ้าเราเห็นว่าก้อนนี้เป็นก้อนทุกข์ เราอาศัยทุกข์ เราอยู่เหนือทุกข์ เราก็แบ่งเอาความสุขได้ ถ้าเราถือว่าทุกข์เป็นเรา เราทุกข์ เปรียบเหมือนทุกข์อยู่เหนือเรา เราก็งอมไปเท่านั้น การรู้จักทุกข์ย่อมได้รับผล คือความดับทุกข์อย่างนี้ หัวข้อภัควาติ ที่พึ่งที่จะมีแก่ตนนั้น ตนต้องทำเอาเอง จึงจะเป็นที่พึ่งแก่ตนได้ จะเป็นโลกิยสมบัติ หรือโลกุตระสมบัติก็ตาม ส่วนกิจในทางโลกที่เป็นโลกิยสมบัตินั้น เราจะทำอะไรก็ตาม จะทำราชการหรือทำไร่ทำนาค้าขายอย่างไรก็ดี ต้องทำจนเต็มกำลังความสามารถของตน ที่จะดีที่สุดได้เพียงใด ต้องทำเพียงนั้น จะทำสิ่งใดก็ตาม ต้องตั้งใจทำจริงๆ สมบัติคือคุณความดีที่เราได้ทำด้วยความตั้งใจจริงนั้น จึงเป็นของของตนได้ แต่คุณความดีที่จะได้ในโลกิยสมบัตินั้น ก็ได้เพียงเมื่อมีชีวิตอยู่ พอตายแล้วเผาแล้ว ก็หมดเรื่องกันเท่านั้น ความดีหรือความชั่วที่ยังเหลืออยู่ ก็เป็นของผู้อยู่ต่างหาก หาได้เป็นของเราไม่ ส่วนเราหมดเรื่องไปแล้ว จะดีสักเท่าใดหรือชั่วสักเท่าใด ก็อยู่ไม่ได้ทั้งนั้น แต่ถ้าจะถือเสียว่า ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ ไม่ทำละ ถ้าคิดอย่างนั้นก็ไม่ควร ควรจะคิดว่าสิ่งใดที่โลกเขานิยมยินดีเพียงไร ควรทำจนเต็มกำลังความสามารถเพียงนั้น เพราะเราเกิดมาในโลก คุณความดีเป็นเครื่องประดับโลก เราต้องทำให้เต็มที่ แต่ต้องรู้ว่าจะติดตามตนไปไม่ได้ จะต้องประกอบในธรรมที่จะติดตามตนไปได้ด้วยอีกส่วนหนึ่ง ส่วนธรรมที่จะติดตนไปได้นั้น ก็ต้องทำจนเต็มกำลังความสามารถเหมือนกัน ถ้าเราไม่ทำเอง แล้วจะร้องขอให้ใครช่วยนั้น เป็นอันไม่สำเร็จประโยชน์ เพราะเช่นนั้นต้องตรวจดูว่า ทานศีลเมตตากรุณาเป็นต้น อย่างใดที่ยังไม่มีในตน ก็บำเพ็ญเพียรให้เกิดให้มีขึ้น สมบัติเหล่านี้แหละที่จะติดตนไปได้ เป็นสมบัติของตนแท้ เมื่อตนทำได้เท่าใด ก็เป็นสมบัติของตนเท่านั้น เพราะเช่นนี้จึงควรแต่งตัวของเราเสียให้เรียบร้อยก่อน สิ่งใดที่เป็นเครื่องลามก เช่นโลภโกรธหลงเป็นต้น ที่เป็นตัวกิเลสควรจะปราบปรามเสีย ด้วยศีลสมาธิปัญญา เครื่องลามกที่เป็นมลทินอยู่ในตนนั้น จึงจะกลับสะอาดหมดจดขึ้นได้ ข้อสำคัญซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์ต้องการจะให้มีในพุทธบริษัทนั้น คือให้เป็นผู้องอาจต่อความตาย แต่ไม่ใช่ให้อยากตายจนถึงต้องประหารตัวเอง ไม่ใช่เช่นนั้น คำที่ว่าให้มีความองอาจต่อความตายนั้น หมายความว่าให้รู้ คือรู้ว่าเราเป็นคนตายอยู่เสมอๆ แล้วจะต้องมานั่งหวั่นไหวอะไรกับความตาย เมื่อจะอยู่ได้อีกก็อยู่ไป เมื่อจะตายเพียงนี้ก็ตายไป ไม่ต้องตกอกตกใจอะไร ให้รู้ว่าสกลกายอวัยวะนี้ ไม่มีอะไร นอกจากทุกข์ นาม รูป ธาตุ ขันธ์ อะไรก็ไม่มีทั้งสิ้น ล้วนแต่เป็นสมมุติบัญญัติหมดทั้งก้อน นี้เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ก็ให้ดูทุกข์กำหนดทุกข์อยู่ เมื่อความตายมาถึงก็เป็นผู้ไปเท่านั้น อย่าให้มีความเศร้าเสียใจตาย ถ้ารู้ว่าคนนี้เป็นก้อนทุกข์ และเป็นคนตายอยู่เสมอแล้ว จึงจะมีความองอาจต่อความตายได้ และไม่ควรคิดที่ว่าตายแล้วศูนย์ หรือตายแล้วจะต้องไปเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ ไม่ใช่เหตุที่จะพึงคิด เมื่อจะเกิดเป็นอะไร หรือไม่เกิดก็ตาม ต้องแล้วแต่เรื่อง เมื่อในปัจจุบันที่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ตนเป็นอย่างไร ต้องดูให้รู้เรื่องเสียแต่ในเวลาปัจจุบัน เมื่อปัจจุบันเราดีอยู่แล้ว ก็จะต้องไปยุ่งอะไรกับการข้างหน้า เท่ากับเรามีทุนอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งให้มีความอดทนต่อทุกขเวทนา เมื่อทุกขเวทนาเกิดขึ้นแล้ว ก็ให้ดูตามทุกข์ที่เป็นสภาพของเขา ต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่รู้สึกว่าเขาเป็นตามสภาพแล้ว ทุกข์นั้นก็จะมาขี่คอเราได้ เช่นกับไปเห็นคนที่ไข้หนัก ทุกขเวทนาแก่กล้ามาก จนไม่สามารถจะมีสติสัมปชัญญะอยู่ได้ เมื่อเห็นเข้าแล้ว มาวิตกถึงตน ว่าถ้าเราเป็นอย่างนี้ ก็เห็นจะเต็มที่ อย่างนี้ไม่ควรคิด เพราะเป็นอนาคต เมื่อเราเป็นผู้รู้จักทุกข์อยู่แล้ว ควรจะคิดแต่ทุกข์ที่เป็นปัจจุบัน เมื่อเรากำหนดทุกข์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ส่วนที่เป็นอนาคตก็เท่ากัน เราก็เป็นผู้อยู่เหนือทุกข์ ทุกข์ก็ไม่มาย่ำยีเราได้ ต่อไปเป็นหัวข้อสังฆคุณ และให้เข้าใจว่าการที่ได้อัตภาพมาเป็นของดีอย่างประเสริฐ แต่อย่าเอาเมืองมนุษย์นี้เป็นที่อยู่ของตนเสียทีเดียว ควรต้องเข้าใจว่ามาอาศัยทำมาค้าขายชั่วคราว เพื่อหากำไรเท่านั้น อยู่ไม่เท่าไรนักก็จะต้องกลับไปบ้านเดิมของตน อย่างช้าก็เพียง หกสิบเจ็ดสิบ ปีเท่านั้น เพราะเช่นนั้นจึงควรรีบเร่งทำคุณความดีใส่ตนเสีย แต่เมื่อยังมีกำลังอยู่ และพึงเข้าใจว่า มนุษย์นี้เป็นสถานกลาง จะไปนรกอเวจี หรือจะไปสวรรค์หรือชั้นพรหมหรือนิพพาน ก็ต้องได้อยู่ที่มนุษย์นี้ เมื่อพระบรมครูเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว จะไม่มีผู้ใดที่จะถึงพระนิพพานตามเสด็จก็หามิได้ ยังมีพระสาวกที่ได้สำเร็จพระนิพพานตามเสด็จอีกเป็นอันมาก จนนับประมาณไม่ถ้วนว่าสักเท่าไร ได้พิจารณาตรวจตรองตลอดแล้ว เห็นว่าชาติมนุษย์เป็นสถานกลาง เมื่อได้อัตภาพเป็นมนุษย์แล้ว จะปรารถนาเป็นอะไร จักสำเร็จได้ปกิณกะธรรมของท่านเจ้าคุณอุบาลียังไม่จบนะคะ คุณผู้ฟังติดตามได้ในตอนต่อไป วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจ มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ